สวัสดีครับ
พวกเราชม
ลม
คน
ชอบ
เมฆ ผมนายศิรพงษ์ ที่9ห้อง4/3ครับ
ผมนายปัญญวัฒน์สุรรักษ์ห้องม.4/3เลขที่5ครับ
ผมนายชีวิตสมทรดิตอยู่ม.4/3เลขที่8ครับ
ผมนายณชนนบุญมาม.4/3เลขที่4ครับ
กลุ่มผมจะมาทำการทดลองเรื่องการสร้างเมฆครับผม
อุปกรณ์มีที่สูบลม
ขวดน้ำ
ดินน้ำมัน เที่ยงผสมกันได้เมฆ สำหรับวิธีการทดลองนะครับ อย่างแรกเนี่ยให้เทแอลกอฮอล์ลงไป แต่อันนี้ผมเทลงไปแล้วนะครับผมเทไปนิดนึงพอ จากนั้นครับเขย่าครับให้แอลกอฮอล์เนี่ยมันอยู่ที่นะครับผม พอได้ที่แล้วก็เอาดินน้ำมันครับผมมาอุดนะครับผมไม่ให้ลมมันออกได้นะครับ ถ้าเกิดว่ามีลมออกนะครับผมก็ให้หาดินน้ำมันนะครับผมมาอุดต่อไปเรื่อยๆนะครับผม จากนั้นนะครับผมเสร็จได้แล้วก็รีบให้เอาฝามาปิดนะครับผม นี่ครับ นี่นะฮะได้แล้วครับถ่ายหน้าครับฮัลโหลแชร์1 2 3 5ครับผม
ครับ สิ่งที่เกิดขึ้นในการทดลองก็คือ ในขณะที่เราอัดความดันอากาศเข้าไปในขวดพลาสติกให้ความดันสูงๆจนอุณหภูมิภายในสูงขึ้น เกิดการระเหยกลายเป็นไอ และเมื่อเรานำดินน้ำมันออกอย่างรวดเร็วก๊าซก็เกิดการขยายตัวจนอุณหภูมิภายในขวดเนี่ยลดลงอย่างรวดเร็วทำให้อากาศภายในขวดเย็นลง ในช่วงนี้จะทำให้ไอน้ำควบแน่นกลายเป็นหยดน้ำไอแอลกอฮอล์กลั่นตัวเป็นหยดน้ำเล็กๆซึ่งมีลักษณะเป็นเมฆลอยอยู่ในอากาศหรือลอยอยู่ในขวดนั่นเองครับ
สวัสดีครับ
พวกเราชม
ลม
คน
ชอบ
เมฆ ผมนายศิรนทิพย์เลขที่19ห้อง4/3ครับ
ผมนายปัญญวัฒน์ศิวรักษ์ห้องม.4/3